ThanTalk สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ ThanTalk พาทัวร์โดยในวันนี้ครับผมจะพาท่านผู้ชมไปที่งานหนังสือครับผมที่มีชื่อว่า Summer Book Fest ครับอยู่ที่สามย่านนั่นเอง โดยงานหนังสือครั้งนี้ครับผมเรียกได้ว่ามาทำการดับกระหายสำหรับนักอ่านทุกท่านครับผมที่อาจจะพลาดหนังสือหลายๆเรื่องจากที่สถานีกลางบางซื่องานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ ในงานนี้ครับผมมีทั้งมังงะ light novel box set หนังสือการ์ตูนนิยายต่างๆครับผมวางกันให้เลย โดยที่งานครั้งนี้ครับผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายท่านเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ายังไม่เพียงพอต่อการที่ซื้อหนังสือการ์ตูนหรือว่ามังงะนั่นเองครับเพราะฉะนั้นงานนี้ครับผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่สามารถทำให้ผู้ชมครับเลือกซื้อเลือกหาแล้วก็เติมชั้นกันได้เลยทีเดียวนั่นเองครับ โดยในงานนี้ครับผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งสีสันเนื่องจากว่าในงานครับผมประกอบไปด้วยทั้งโซนของการ์ตูนครับผมไม่ว่าจะเป็นมังงะนิยายหรือว่า light novel ครับอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นหนังสือทั่วไปไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องเรียงความบทประพันธ์ต่างๆครับผมมีอยู่ในงานเหมือนกันท่านไหนที่ชื่นชอบหนังสือการ์ตูนก็เดินฝั่งโซนการ์ตูนได้ครับผมจะอยู่บริเวณนอก hall แต่ท่านผู้ชมคนไหนที่ชื่นชอบหนังสือหรือว่าวรรณกรรมครับผมสามารถเดินเข้าไปใน hall เพื่อเลือกซื้อได้นะครับมีหลากหลายหลายสำนักพิมพ์เลยทีเดียวนั่นเองครับผม หากท่านคิดว่างานหนังสือครั้งนี้ครับผมเป็นงานที่ค่อนข้างใหญ่ผมคิดว่าท่านผู้ชมคิดผิดครับผมเนื่องจากงานหนังสือครั้งนี้ครับผมจัดอยู่แค่บริเวณชั้นเดียวนะครับผมก็คือที่สามย่านมิตรทาวน์บริเวณชั้น5ครับผมเป็นลานที่ไว้ใช้ทำการจัดกิจกรรมเป็นทุนเดิมอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่มาครับผมเชื่อว่าเดินกันแป๊บๆเนี่ยก็น่าจะจบครับผมแต่ว่าความสุขความอิ่มใจกับบรรยากาศที่ได้เดินงานหนังสือจะยงตราตรึงท่านผู้ชมไปเรื่อยๆนั่นเองครับ อย่างที่เห็นในบรรยากาศเลยครับผมไปในวันที่อาจจะมีคนไม่ได้เยอะมากครับผมสามารถเดินกันโล่งครับผมสบายสามารถเลือกซื้อหนังสือได้ค่อนข้างเยอะครับอันนี้ก็จะทำให้เรารู้สึกว่าค่อนข้างผ่อนคลายในการเดินครับผมรวมถึงการที่ป้องกันการเสี่ยงติดเชื้อโควิด -19 ได้ด้วยนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกโอกาสดีครับผมที่ได้ทำการเก็บบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันด้วยนั่นเองครับ อันนี้ก็เป็นหนังสือที่เลือกซื้อครับผมพอดีว่าเห็นมีอยู่บนชั้นครบๆครับผมก็เลยจัดมากันหน่อยครับตอนแรกก็ไม่ได้คิดครับผมว่าจะมีหนังสือมามากมายขนาดนี้นะครับผมจากที่เคยได้พูดคุยกันกับท่านผู้ชมเนี่ยก็รู้สึกว่างานนี้มีของหนังสือแรมาแน่นอนแต่ไม่คิดว่าจะมาเยอะขนาดนี้ครับผมเรื่องแรเรื่องที่คิดว่าอาจจะไม่มีเนี่ยอยู่ในเรื่องนี้อยู่ในงานนี้ค่อนข้างเยอะครับอีกทั้งแนวยูริต่างๆแนวหนังสือที่อาจจะเพิ่งรีพิมพ์มาลงสำนักพิมพ์ณตรงนี้ก็มีเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่ต้องการหาหนังสือเรื่องไหนครับผมเดินชมในงานถามพนักงานหรือว่าประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมได้นะครับ หากจะให้เทียบกันจริงๆครับผมว่าในงานหนังสือครั้งนี้สามารถเดินได้ flow กว่ามากๆและมีหนังสือวางแผงให้ได้เห็นเยอะและสะดวกมากกว่ามากๆเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นการจัดบูธที่ทำให้เราสามารถเดินหาโซนหนังสือการ์ตูนได้ครบครับผมอีกอย่างหนึ่งก็มีของแถมครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวคั่นหนังสือหรือว่าโปรโมชั่นต่างๆส่วนลดราคาครับผมแต่ว่าบางค่ายก็อาจจะไม่มีนะครับอันนี้ก็ต้องเลือกดูกันอีกนิดนึงนะครับผมว่าค่ายไหนนะมีนะครับผม ตรงนี้เป็นบริเวณที่ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมคนไหนครับผมที่ชื่นชอบแนว aesthetic ครับผมการจัดห้องสวยๆการมี standee อะคริลิกวางนี่ที่ชั้นนี้ผมว่าต้องไม่พลาดเลยครับผมส่วนลดก็มีนะครับผมเลือกมีมากหน้าหลายตาให้เลือกกันเลยทีเดียวครับผมเองก็อยากได้เอามาแต่งห้องเหมือนกันนะพูดไปแล้ว <laughs> บริเวณนี้คือ Phoenix Next ครับผมสามารถเลือกซื้อกันได้เลยนะมีทั้งวางแผงใหม่ๆวางแผงเก่าๆครับผมตัวผมเองก็ได้เดินเลือกซื้อค่อนข้างเยอะไปเลยทีเดียวครับจริงๆต้องบอกก่อนเลยครับผมว่าเรื่องใหม่ๆที่ออกมาเนี่ยอยากจะตามเก็บหรือว่าต้อง pre-order นะครับผมเพราะฉะนั้นบางเรื่องเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลารอหน่อยนะครับผมอาจจะต้องทำการ pre-order ก่อนครับผมณบริเวณงานนี้ก็อาจจะต้องซื้อเล่มปกติกันไปนะครับ อีกหนึ่งงานก็คือนี่เลยครับผมดังโงะมังงะครับเป็นหนึ่งในบูธที่ตอนที่สถานีกลางบางซื่อผมไม่ได้แวะนะครับผมในครั้งนี้ก็เลยแวะมาดูกันหน่อยครับเป็นบูธที่ค่อนข้างอบอุ่นครับผมมีพนักงานไม่มากครับผมแต่ว่าพร้อมที่จะให้บริการเต็มที่เลยทีเดียวครับมีหนังสือมากมายครับผมวางอยู่บนเชลฟ์ทำให้เราเลือกซื้อได้อย่างครบครันครับผมถึงจะเป็นหนังสือน้องใหม่ครับผมแต่ผมเชื่อเลยว่าท่านผู้ชมจะต้องชอบอย่างแน่นอนครับ มาถึงบูธสุดฮิตของเรากันบ้างครับผมรักพิมพ์นั่นเองในงานรักพิมพ์นี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับผมว่าตัวผมเองเนี่ยเข้าไปดูแล้วก็รู้สึกว่าพยายามเดินหาค่อนข้างมากครับผมแต่ก็ไม่ค่อยได้เจอตัวของหนังสือมากมายครับผมอาจจะเป็นเพราะว่าผมได้งานหนังสือสถานีกลางบางซื่อช่วยเอาไว้แล้วครับผมก็เลยทำให้ตัวของผมเองเนี่ยเวลาไปเดินดูงานหนังสือตรงนี้อาจจะไม่ค่อยเจอเยอะมากเท่าไหร่ครับผมก็อาจจะมีเล่มต่อเล่มปลายออกมาบ้างครับผมแต่ส่วนใหญ่ก็คงจะเป็นหนังสือที่ นานๆทีได้ซื้อทีนั่นเองครับ บริเวณที่ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้ครับผมก็คือตัวของสยามอินเตอร์คอมิกครับเรียกง่ายๆก็คือผมคิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งในโซนที่ท่านผู้ชมอาจจะชื่นชอบครับเนื่องจากว่าตัวของสยามอินเตอร์คอมิกเนี่ยนำหนังสือหลายเรื่องมาลงนะครับผมอีกอย่างหนึ่งก็คือมี LC ที่เพิ่งประกาศมาก็มีมาลงบ้างอยู่ด้วยเหมือนกันครับและเล่มต่อที่ผมต้องการหาเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะครับผมอีกอย่างนะที่ผมอยากจะบอกเลยก็คือทางสยามอินเตอร์คอมิกครับผมเขาจะมักขายหนังสือเป็นเซตครับเพราะฉะนั้นในงานหนังสือต่างๆเนี่ยถ้าเกิดท่านผู้ชมต้องการที่จะ save cost ประหยัดตังค์กันหน่อยครับผมว่าหนังสือที่เป็นเซตแพ็คขายเนี่ยน่าจะคุ้มกับงานหนังสือมากๆเลยทีเดียวครับ บริเวณนี้เป็นทางบงกชครับผมตัวผมเองก็ยังเป็นน้องใหม่ของค่ายนี้อยู่ก็เลยยังไม่ค่อยรู้เรื่องราวมากมายครับผมก็ได้แต่ถ่ายบรรยากาศมาครับอาจจะรู้ไม่กี่เรื่องนะครับผมแต่ว่าก็รอให้ตัวเองศึกษาทางด้านของค่ายนี้ให้เยอะเพิ่มมากขึ้นจะได้รู้ครับผมว่าเรื่องไหนเนี่ยน่าอ่านกันนั่นเองครับ และอีกหนึ่งเรื่องครับผมต้องบอกก่อนเลยครับว่าในงานหนังสือครั้งนี้ครับผมพอดีว่าคนมันไม่ได้เยอะมากครับผมก็เลยมีโอกาสครับในการเดินถ่ายเก็บบรรยากาศภายในงานในบูธต่างๆมาด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นนิยายแปลหนังสือการ์ตูน comic จากเซ็ตลดราคามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันด้วยครับ เอาจริงๆผมอยากให้ท่านผู้ชมลองมาเดินในโซนพวกนี้ดูบ้างเหมือนกันนะครับผมเป็นอีกหนึ่งโซนที่ต้องใช้คำว่าค่อนข้างสงบจิตใจมากทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นหนังสือต่างๆที่วางเรียงรายกันอยู่ครับผมผู้คนคอยแนะนำกันครับตรงนี้ถือว่าทำให้ตัวของเสน่ห์งานหนังสือค่อนข้างเพิ่มขึ้นมากๆเลยทีเดียวครับ พอมาสังเกตกันดีๆอีกทีนึงผมว่างานหนังสือค่อนข้างที่จะกระทัดรัดทีเดียวครับผมและบูธวางกันเนี่ยค่อนข้างวางกันดูเหมือนงานที่ออกอีเวนต์เล็กๆครับผมก็ทำให้ท่านผู้ชมหลายท่านครับผมที่มาเดินเนี่ยอาจจะรู้สึกชิลหรือว่ารู้สึกสบายตัวครับผมเพราะว่าอาจจะไม่ได้พบปะผู้คนเยอะมากครับผมรวมถึงหนังสือเนี่ยวางนำเสนอให้ท่านผู้ชมเลือกหยิบง่ายอ่านง่ายกันมากๆอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นการที่จะได้ไปหยิบหนังสือมาอ่านหรือว่านำหนังสือมาเช็คดูเนี่ยผมว่าตรงนี้ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่าครับ แล้วก็ไม่พลาดครับผมไหนๆก็เดินแล้วผมก็เลยพยายามที่จะเดินหาหนังสือที่ติดไม้ติดมืออ่านเวลาว่างได้เหมือนกันครับผมนอกเหนือจากการ์ตูนก็เดินเช็คไปเช็คมาครับผมก็มีหลายเรื่องที่อยากได้อยู่เหมือนกันนะครับแต่จริงๆแล้วก็รู้สึกว่าราคาก็ค่อนข้างแอบสูงอยู่เนาะแต่ละเล่มก็ไม่ว่าจะเป็น 200-300 บาทแต่ว่าตรงที่ผมถ่ายอยู่ตรงนี้ก็คือบริเวณหนังสือลดราคามือสองนะครับค่อนข้างดีแต่ว่าถ้าเป็นแนวผมจริงๆก็ขอเป็นประวัติศาสตร์แล้วกันนะครับผมสำนักพิมพ์ยิปซีนั่นเองครับก็เลยมาเดินดูๆแวะๆกันหน่อยครับผมว่ามีเรื่องไหนที่อยากอ่านอีกบ้างนอกจากงานหนังสือนะครับผมณตอนนี้ก็เห็นติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมว่าโอเคน่าจะได้เรื่อง2เรื่องนี้แหละครับผมก็ตัดสินใจครับว่าน่าจะต้องจัดการแน่นอน นี่เลยครับผมหนังสืออียิปต์ครับผม2เรื่องที่ผมกำลังชื่นชอบกำลังสนใจอยู่ณตอนนี้นะครับผมเป็นแนวอียิปต์ฟาโรห์โบราณครับผมเพราะฉะนั้นขอจากลาไปกับตัว2หนังสือเรื่องนี้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ